สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาชวนคุยเรื่องของเด็กจบใหม่กับการเลือกสายอาชีพการทำงานจำเป็นไหมที่ว่าเราจบในอาชีพใดอาชีพหนึ่งมา หรือสายการเรียนสายใดสายหนึ่งมาแล้ว เราจะต้องทำงานในสายอาชีพนั้นเสมอไปคำตอบคือใช่และไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ เช่นเราจบ engineer มาเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกรหรือเป็น engineer ก็ได้ ถ้าหากเรารักงานขาย หรือถ้าหากว่าเรารักวิชาชีพทางด้านการเงิน เราก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติมได้เกี่ยวกับวิชาการเงิน ก็สามารถผันตัวเองไปเป็นนักการเงินได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางสายอาชีพเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะข้ามไปได้นะครับ เช่น ถ้าเราไม่ได้จบหมอ แล้วเราต้องไปเป็นหมอเนี่ยคำตอบคือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นสายอาชีพของเรากับสิ่งที่เราเรียนมาอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหรือตรงกันก็ได้ ให้เราเลือกในสิ่งที่เรารัก ในสิ่งที่เราอยากทำและสามารถที่จะทำได้ด้วยนะครับ เราก็จะได้มีความสุขในการทำงาน แล้วทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และได้ผลลัพธ์ที่ดี เพราะเราทำด้วยใจทำด้วยความสุข ไม่ใช่ฝืนใจทำสรุปก็คือ จงเลือกทำในสิ่งที่เรารักและมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเรียนตรงมา หรือไม่ได้เรียนตรงมาในสายอาชีพนั้น ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราทำให้ดีด้วยใจรักและมีความสุขในการทำงาน ขอให้น้องๆโชคดีในการตัดสินใจเลือกสายอาชีพนะครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ